สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้ขับเคลื่อนโครงการสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อคุณภาพชีวิตและความสมดุลระหว่างชีวิตกับการทำงาน เริ่มจากการสนับสนุนขององค์กรและการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน เริ่มจากผู้บริหารที่ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างสมดุลชีวิตและอนามัยสิ่งแวดล้อม ด้วยการกำหนดนโยบายชัดเจน มีการวางแผนและสื่อสารผ่านประกาศอย่างทั่วถึง มีระบบการติดต่อภายในที่สนับสนุนการรับรู้ของบุคลากรอย่างทั่วถึง พร้อมทั้งมีการติดตาม ประเมินผล และทบทวนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าทุกกิจกรรมเกิดผลลัพธ์ที่แท้จริง และที่สำคัญที่สุดคือ การเปิดโอกาสให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ซึ่งไม่เพียงสร้างความตระหนักรู้ แต่ยังเสริมสร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีและยั่งยืนภายในองค์กร แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือของทั้งองค์กรในการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานและอนามัยสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ดำเนินงานด้านความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสถานที่ทำงานได้อย่างครบถ้วน ภายใต้การจัดการที่เป็นระบบ เริ่มจากการกำหนดพื้นที่ใช้งานให้เหมาะสม มีการแยกโซนการทำงานพักผ่อนและมุมเครื่องดื่มอย่างชัดเจน พร้อมจัดทำแผนผังแสดงพื้นที่และหน่วยงานย่อยไว้ครบถ้วน โต๊ะทำงาน โต๊ะกลาง รวมถึงตู้เอกสารถูกจัดอย่างเป็นระเบียบ มีป้ายชื่อและผู้รับผิดชอบชัดเจน พระบรมฉายาลักษณ์ หรือปฏิทินที่เกี่ยวข้องกับงานราชการจัดอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม เครื่องใช้สำนักงาน เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ และแฟกซ์อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอ พื้นและทางเดินสะอาดปลอดภัย ไม่มีสิ่งกีดขวาง จัดแต่งต้นไม้เพิ่มความสวยงามในบางจุด จุดบริการต่างๆ เช่น มุมกาแฟ ห้องพัสดุ และห้องน้ำ ก็มีความสะอาดพร้อมใช้งาน มีแสงและอากาศถ่ายเทเพียงพอ ที่สำคัญยังได้นำกิจกรรม ห้า ส มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของหน่วยงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมจัดกิจกรรม Big Cleaning Day อย่างน้อยปีละสองครั้ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงาน และสุขภาวะที่ดีของบุคลากรอย่างแท้จริง ด้านการให้ความสำคัญกับความปลอดภัย ในสถานที่ทำงานอย่างเป็นระบบ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สะท้อนถึงความใส่ใจในความปลอดภัยของทั้งบุคลากร และผู้มาติดต่อราชการ โดยมีการซ้อม กรณีเกิดอัคคีภัยขึ้นในหน่วยงาน นอกจากนี้ยังมีการดูแลระบบไฟฟ้าอย่างเข้มงวด เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และมีการกำหนดแนวทางการใช้งานอย่างปลอดภัย เช่น การปิดแอร์และดีไวเครื่องใช้ไฟฟ้าหลังเลิกงาน และที่สำคัญ ยังได้จัดพื้นที่จอดรถสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชนไว้อย่างเป็นระเบียบ พร้อมระบุผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและอำนวยความสะดวกอย่างทั่วถึง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมของสำนักงานในการสร้างสถานที่ทำงานที่ปลอดภัยและเป็นระบบ การจัดสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้มีความเหมาะสมและเอื้อต่อสุขภาพของบุคลากร โดยสามารถผ่านเกณฑ์สิ่งแวดล้อมดีได้อย่างสมบูรณ์ มีการบริหารจัดการแสงสว่างทั้งภายในและภายนอกอาคารอย่างเพียงพอ เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานและลดความเมื่อยล้าของผู้ปฏิบัติงาน รวมทั้งมีการระบายอากาศที่ดี อุณหภูมิภายในห้องทำงานเหมาะสม ไม่มีเสียงรบกวนหรือแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผลกระทบต่อการทำงาน นอกจากนี้ยังมีการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ มีจุดรองรับที่เหมาะสม และดูแลบริเวณโดยรอบอาคารสำนักงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งจัดภูมิทัศน์ให้สะอาดเรียบร้อยและสวยงาม พร้อมติดตั้งป้ายแสดงทิศทาง และชื่อหน่วยงานอย่างชัดเจน ทั้งนี้เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี มีความปลอดภัยและส่งเสริมสุขภาวะที่ดีของบุคลากรทุกคนในทุกมิติการทำงาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เราให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างนิสัยรักความสะอาด โดยส่งเสริมให้บุคลากรทุกคนใช้เวลาเพียง สิบ นาทีหลังเลิกงานในการจัดเก็บ และทำความสะอาดโต๊ะทำงาน เพื่อความเรียบร้อยและพร้อมสำหรับวันถัดไป ด้านการลดเลิกบุหรี่ เรามีจัดพื้นที่เขตสูบบุหรี่เฉพาะเพื่อความเหมาะสมและสุขภาพที่ดีของทุกคน นอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม พร้อมจัดกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ติดตามค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ ของบุคลากรทุกคน เพื่อดูแลสุขภาพอย่างครบวงจร ไม่ต้องเดากันเองว่าใครน้ำหนักเกินหรือขาด เราจึงมุ่งมั่นสร้างสุขภาพที่ดี ควบคู่ไปกับบรรยากาศการทำงานที่สมดุลและเป็นสุข ผลจากความร่วมมือและความตั้งใจของพวกเราทุกคน ทั้งในเรื่องความสะอาด ความปลอดภัย สิ่งแวดล้อมที่ดี และสุขนิสัยที่ดีในที่ทำงาน ทุกอย่างนี้ทำให้บรรยากาศการทำงานของเราดีขึ้น พร้อมส่งเสริมให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และใจที่สุขสบายไปพร้อมกัน พวกเราจะร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้สำนักงานแห่งนี้ เพื่อให้เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่อบอุ่นของพวกเราตลอดไป